ถ้าคุณเป็นแฟนดราก้อนบอลตัวจริงแบบผม ตอนนี้เราอยู่ที่นิทรรศการดราก้อนบอลเอเชียทัวร์ครั้งแรกในไทย ที่ที่จะพาเราหลุดเข้าไปในโลกของดราก้อนบอลแบบเต็มๆ ทั้งฉากสุด iconic แสงสีเสียงแบบจัดเต็ม และยังได้มาพบกับเหล่าตัวละครในความทรงจำลิขสิทธิ์แท้ส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่น ตัวงานมาในคอนเซปต์ของ Hero Rise ตามรอยการเดินทางของซุนโกคูและเหล่านักรบแซดตั้งแต่ตอนเขายังเด็กไปจนถึงในภาคซูเปอร์ ที่ภายในงานเต็มไปด้วยตัวละครสเกล1ต่อ1ขนาดเท่าตัวจริงกว่า 40 ตัว สานฝันแฟนพันธุ์แท้ใครมองดูก็ฟินแล้ว ตอนเด็กๆ เพื่อนๆ อยากเป็นใคร โกคู โกฮัง เบจิต้า ฟรีเซอร์ หรือเซล สำหรับผมขอเป็นตัวไหนก็ได้ที่จะได้ทำให้ผมเป็นซุปเปอร์ไซย่า ในแต่ละโซนเขามี quest ให้เก็บกันด้วยนะ เล่นเกมเสร็จอย่าลืมมาแลกของรางวัลกันด้วย มีจุดถ่ายรูปไปโพสท่าในตำนานเอาไว้ลงไอจีเท่ๆ พร้อมหรือยังที่จะมาปล่อยพลังขึ้นเต่าสถานฟ้า จบวันนี้ไปแบบฟินๆ ขากลับก็ขอแวะช็อปของที่ระลึกสุด limited ถูกลิขสิทธิ์หน่อยละกัน งานนี้ต้องเหมาให้หมดให้สมฐานะแฟนพันธุ์แท้ดราก้อนบอลตัวจริง งานนี้จัดตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมจนถึง 19 ตุลาคม 2568 ทุกวันและเวลา 10 โมงครึ่งจนถึง 3 ทุ่มที่ Attraction Hall ชั้น 6 ไอคอนสยาม สาวกดราก้อนบอลอย่าพลาดต้องมากันให้ได้นะ สุดท้ายนี้อยากให้แอดไปรีวิวที่ไหนอีกก็ inbox มาได้เลยนะ